หนุ่มกะลาชี้แจงแล้วหลังถูกโยงปมนักร้องเสียงนุ่มพาเมียน้อยเที่ยวซ้ำรอยเมียหลวง น้อมรับผิดทุกอย่างแต่ขอพื้นที่ได้อธิบาย เรียกว่าเป็นกระแสข่าวลือสุดร้อนแรงสำหรับประเด็นนักร้องเสียงนุ่มควงเมียน้อยเที่ยวทริปญี่ปุ่น ซ้ำรอยเมียหลวงงานนี้หลายคนจับตามองนักร้องคนดังที่ถูกโยงในข่าวอย่างหนุ่มกะลาทำเอาแฮชแท็กชื่อของเขาพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ติดต่อกันหลายวัน แม้จะยังไม่มีการยืนยันถึงเรื่องราวดังกล่าวก็ตาม นอกจากนี้ชาวเน็ตยังพากันขุดโพสต์ของภรรยาอย่าง จูนเพ็ญชุลีที่พบว่าเคยพูดถึงเรื่องมือที่3แบบฟาดแรงอยู่บ่อยๆ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับปมข่าวร้อนนี้หรือไม่อย่างไร หนุ่มกะลาไลฟ์ชี้แจงปมร้อนว่อนโซเชียล ล่าสุด วันที่ 19 มิถุนายน หนุ่มกะลาออกมาไลฟ์สดชี้แจงปมร้อนที่กำลังถูกพูดถึงผ่านทางเพจ Facebook โดยเผยว่าขอใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่ออธิบาย ขอโทษทุกฝ่ายที่ทำให้ผิดหวังและเสียความรู้สึก ขอน้อมรับความผิดทั้งหมดไม่มีคำแก้ตัวแต่อยากอธิบายในบางเรื่องตอนนี้แยกกันอยู่กับจูน คนละบ้านมา2 ปีแล้วผมอยู่บ้านคุณแม่เราคุยกันเรื่องหย่ามาตลอด 2-3 ที่ผ่านมาก็คุยกัน จะพยายามเคลียร์ทุกอย่างให้จบภายในสิ้นเดือนนี้ ขอไม่พูดเรื่องรายละเอียดของการหย่าหรือครอบครัวส่วนกระแสที่2ผมสร้างภาพไม่ดูแลลูก เอาเงินไปเปย์ผู้หญิงที่ผ่านมาเงินทุกบาทจากงานทั้งหมดในวงการจะจ่ายเข้าบ้านให้จูน ผมไม่ได้แตะสักบาทเดียวและวันที่ว่างจากงานผมจะเอาเวลาไปดูแลลูกตลอดและไม่ว่าสถานการณ์จากนี้ จะเกิดอะไรขึ้น ก็จะดูแลลูกอย่างดีที่สุด ท้ายที่สุดนี้ผมขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังจากใจ และที่ทำสิ่งไม่ดีในครั้งนี้